คุณเบื่อไหมกับการเติม Delta Force แล้ว rate ราคาไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ หรือเติมเองบางทีก็ยุ่งยาก วันนี้ทีวีโยเซกขอนำเสนอ Apple Mint รับเติมเกม บริการเติมเกมแนวใหม่ที่สะดวกและรวดเร็วทันใจ แถมราคายังถูกกว่าเติมเองแน่นอน ด้วยการเปิดบริการมามากกว่า ห้า ปี และมีผู้ติดตามถึง สามหมื่น คน เพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ Delta Force เท่านั้น แต่เกมอื่นเขาก็มีบริการรับเติมนะครับ ลิงก์เพจของทางร้านจะอยู่ใต้ description แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติม เพียงใส่โค้ด yERZAX รับไปเลยส่วนลดทันที อย่าลืมคิดจะเติมเกม คิดถึง Apple Mint รับเติมเกม
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Delta Force นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่อัปเดตมาครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับผม นั่นก็คือ Thermal Scope นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้เราเล่นเนี่ยถึง สาม ตัวเลยนะครับเพื่อนๆ โดยที่วันนี้ผมจะมาแนะนำ scope ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับว่ามันเอาไว้ใช้ยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง และแนวทางในการเล่น scope พวกนี้มันจะได้เปรียบตอนไหนเสียเปรียบตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการปลดมันเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในนี้นะครับทุกคน อยู่ในอีเวนต์ครับ แล้วก็ Season Event นะครับ ให้เรากดมาตรงที่ Attachment Permit นะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี scope อยู่ สาม ตัวเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้ววิธีการที่จะปลดล็อกเนี่ยก็คือต้องใช้เหรียญเนี้ยในการซื้อนะครับ ผมจำไม่ได้นะว่ามันใช้เท่าไหร่เพราะผมกดไปแล้วนะครับ ประมาณ สามสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทำยังไงถึงจะได้เหรียญเหล่านี้มาใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ get score ปุ๊บ นี่นะครับผมมันก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ อย่างเช่นเข้ามา login ในเกมนะครับ ก็คือได้ สิบ เหรียญอะไรแบบนี้นะครับ complete one game in attack and defense หรือว่า king of the hill นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เล่นเนี่ย เล่นแป๊บหนึ่งมันก็ได้แล้วนะครับ quest มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีเวลาตรงนี้ใช่ไหม เขาจะ refresh ภารกิจเนี่ยทุกวันนะครับ นั่นก็แปลว่าเราเข้ามา login เนี่ยมันก็ได้ละสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นมากเล่นนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับ ไม่ได้ปลดยากอะไรนะทุกคน รวมกันเนี่ยสมมติว่าถ้ามัน สามสิบ เนาะผมจำไม่ได้นะ สามสิบ หรือ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยแหละ ถ้ามัน สามสิบ ก็ เก้าสิบ นะครับทั้งหมดทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม มาเรามาดูดีกว่าว่า scope ที่เขาให้มาหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะ มีอะไรแตกต่างกันบ้างแล้วแต่ละตัวเนี่ยใช้ยังไงนะครับอ่ะก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ เราอยากเรามาดูกันก่อนว่าเจ้า scope เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันใช้กับปืนไหนได้บ้างนะครับ ให้เราคลิกไปตรงแว่นขยายตรงนี้ครับ นี่ครับ เราจะรู้เลยว่าปืนทั้งหมดที่ใช้ได้ของ scope แต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น scope ตัวเล็กตัวเนี้ยเนี่ยนะครับ Thermal Vision เนี่ยเราจะสามารถใช้กับปืนสั้นได้ด้วยนะ เออ แล้วก็ใช้ได้เกือบแทบทุกปืนในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ มีปืนสั้นบางปืนที่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ อันต่อไปนะครับ White Phosphor เหรอ Phosphor ก็จะสามารถใช้ได้กับปืนหลาย ๆ ปืน เฮ้ย อ๋อ สงสัยจะใช้ได้กับลูกโม่ snipe ด้วยนะ <laughs> อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น scope ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนซูมเข้าไปใน scope เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับของตัวนี้นะ และอันสุดท้ายครับ แปด เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับผม ก็คือกล้องของ sniper pure ๆเลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง marksman แล้วก็ Sniper Rifle นะครับผม ผมก็ลองไปเล่นมาแล้วแหละ ก็ใช้ได้นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ เดี๋ยวจะมี gameplay ให้ดูนะครับในการเล่นของผมนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่าทั้งสามตัวนี้ครับก็คือ scope thermal ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในเกม โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าถามผมนะครับว่ามันโกงหรือเปล่าพี่ scope ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้โกงอะไรหรอกครับ เพราะว่าผมลองเอาไปเล่นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูทะลุ smoke อะไรอย่างนั้นนะ ในตอนแรกที่มันยังไม่ได้เข้ามาในเกมเนี่ยแล้วมีข่าวลือเนาะเราก็คิดว่า scope ตัวเนี้ยมันสามารถยิงทะลุ smoke ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่พอมาจริงๆแล้วผมลองไปเล่นจริงอะ่ะพอโดนปู smoke มา มันมองไม่เห็นอะไรเลยครับ แย่กว่า scope ปกติอีกนะทุกคน เออ นี่นะครับ หน้าตาของ scope ตัวแรกนะ ตอนซูมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ก็จะเห็นตัวศัตรูเป็นสีส้มนะครับ รวมถึงจริง ๆ แล้วถ้าศัตรูตายเนี่ย เราก็ยังเห็นศพศัตรูอยู่นะเป็นสีส้มนะครับ บางทีเนี่ยตอนที่ผมเห็นศัตรูตายใช่ไหมผมนึกว่าศัตรูหมอบผมก็ลงไปยิงศัตรู <laughs> ยิงศพอะนะครับ เพราะว่าแบบมันลายตาเนาะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ scope พวก thermal เท่าไหร่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆ อย่างเช่น Battlefield หรือว่า Call of Duty นะครับ ผมจะชอบ scope thermal แบบที่มันสามารถปิดได้อะเออ เพราะผมชอบรูปลักษณ์ของ scope นะครับ มันเท่ดี แต่โดยส่วนตัวเนี่ยฟังก์ชันของการใช้ thermal เนี่ยไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับ อืม แต่ว่าไหนๆมันก็มาในเกมนี้แล้วเนาะ เออ ก็มีโอกาสได้ไปลองใช้ครับ แล้วก็เห็นข้อดีของมันในบางจังหวะนะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันว่ามันจะดียังไงนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น scope ที่ยังสามารถติดปืนอื่นได้อยู่นะ ที่ไม่ใช่ snipe นะครับ อย่างเช่นปืนกลอะไรแบบเนี้ย แต่นี้ผมเอามาติด พี เอส จี วัน นะครับผม ก็ลองมาดูกันนะครับว่าหน้าตา scope เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนแบบรูกล้องถ่ายรูปเลยอะทุกคน <laughs> มีแบตด้วยเออ นี่นะครับก็จะมองศัตรูเป็นสีขาวนะครับผม นี่ก็เท่ดีนะครับ แต่เหมือนเดิมเลยสำหรับผมครับ ผมรู้สึกว่ามันมองยากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ชินก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปแล้วแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเออมันดีนะพี่มันดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าชอบยังไงชอบตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ ผมลองเอา scope ตัวนี้มาใส่ใน เอ เค บ้างนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโดย scope thermal เนี่ยมันจะ handling ลบเยอะกว่าพวก scope ปกตินะครับ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมจริงๆ ถ้าเทียบมันก็คือ Red Dot ใช่ไหมครับทุกคน ค่า handling ของ thermal scope อะมันจะเขาเรียกว่าไง มันจะกินค่า handling มากกว่านะครับ นั่นก็คือเราจะยกช้ากว่าพวก scope ทั่วไปนะ พวก red dot ยกช้ากว่าหน่อยนึงนะครับ อ่านี่ผมจะถือซะว่านี่จะเป็นแบบการซูมเท่ากับ red dot เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนมันจะลบ handling หนึ่งนะครับหนึ่งขีดตรงนี้นะ ถ้าไปเทียบกับ dot ปกตินะครับ นี่เห็นไหมครับ เราจะได้ handling เพิ่มมาเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะ นี่ก็จะเป็นค่าที่เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างอันนี้คือถ้าเป็นใส่ red dot เนี่ยจะเพิ่มมาเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น thermal แบบอันเล็กสุดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ลองดูกันครับว่าชอบไม่ชอบยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถึง scope ตัวสุดท้ายนะครับ คูณแปดนะครับผม ก็ลบ handling บานเลยนะครับ คูณแปดนะ ถ้าผมลองไปเทียบกับคูณแปดแบบปกตินะครับ อันนี้นะ คูณเท่ากัน อ่า คูณแปดก็จะได้ stability เพิ่มมานะครับ อันนี้มันลบ stability เนาะ อันนี้ไม่ลบนะครับผม อาจจะเป็นเพราะความหนักของกล้องหรือเปล่าเลยประมาณนี้นะครับ ลองไปดูกันว่าหน้าตาของเจ้า scope คูณแปด snipe เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้ มันคูณแปดนะทุกคน มันคูณได้ลึกมากเลยอะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเคลียร์อยู่นะ เพราะว่าสีด่านต่างๆอ่ะมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่าสีศัตรูเนี่ยจะเป็นสีส้ม อืม มันไม่ค่อยเหมือนกับอันอันแรกนะ scope เล็กสุดอะ scope เล็กสุดเนี่ยคือ ทั้งภาพปกติเป็นสีม่วง แล้วก็ศัตรูเป็นสีส้ม คือมันก็เด่นอยู่แหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบว่าฉูดฉาดไปหมดอะ <laughs> เออ อาจจะยังไม่ชินนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่ผมมารู้สึกว่าผมชอบ thermal ของ snipe นะ เพราะว่ามันดูเล่นได้จริงครับ ผมลองเอาไปเล่นมาแล้ว รู้สึกว่าพอศัตรูเนี่ยนอนอยู่ไกลๆใช่ไหมแบบในเขาอะไรแบบนี้ครับ เราจะเห็นเลยนะว่าเป็นตัวส้มๆ แล้วเราจะยิงง่ายมากเลยครับทุกคน เออมันอาจจะเป็นทางรอดของ sniper ในซีซั่นนี้ก็ได้นะครับ คือใส่ thermal เนาะ มองง่ายขึ้นเยอะครับ อ่า ทั้งสามตัวก็ผ่านไปแล้วเนาะ ผมจะมาบอกถึงข้อดีข้อเสียของ thermal แล้วกันนะครับ ข้อเสียก่อนเลยนะครับ ข้อเสียนี่ก็คือมันกิน stat เราเยอะกว่า scope ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น thermal อันเล็กหรือว่าอันใหญ่ก็ตามเนี่ย มันจะมีบางค่าที่เราเสียไปเยอะกว่า scope ปกติเนาะ อย่างเช่นอันนี้ที่ผมบอกไปเนาะว่าอ่ะเสียอันนี้ใช่ไหม เสีย stability handling ถ้าเป็น scope ธรรมดาก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับผม นั่นแหละครับหนึ่งอย่าง แต่ก็แลกกับการที่ได้ thermal เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วข้อดีล่ะมันคืออะไร thermal เนี่ยมันทำให้แบบยังไงบ้าง มันดียังไงใช้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ข้อดีที่ผมรู้สึกว่ามันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือในบางด่านที่ภาพมันขาวๆหรือว่าภาพมันแบบว่า contrast ต่ำๆเนี่ยเราจะใช้ scope แล้วมันจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับทุกคน อย่างเช่นด่านอะไรนะด่าน Crack อ่ะเออที่ภาพมันจะเหลืองๆขาวๆอะไรแบบนั้นอ่ะในทะเลทรายใช่ไหมแต่พอใช้ scope พวกเนี้ยมันเห็นง่ายขึ้นครับ รวมถึงด่านใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับด่านที่มันเป็นเขื่อนแตกอะครับทุกคนเออผมใช้ scope เนี้ยแล้วก็ยิงได้ดีขึ้นนะครับในหลายๆจังหวะเลยนะครับผมคือผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าผมฝึกให้มันชินเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าแต่ว่าทุกคนพอเราโดน smoke บังเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าพอ smoke มาเนี่ยมันมองยากกว่า scope ปกติอีกนะ เพราะว่าพอ smoke เข้ามาใช่ไหมแล้วมองผ่านกล้อง thermal อ่ะมันจะส้มไปหมดเลยครับทุกคนมันเหมือนแบบแยกศัตรูแยกควันแยกสีอะไรไม่ออกเลยอ่ะเออเพราะมันเป็นกล้องจับความร้อนนะเนาะคือในโลกแห่งความเป็นจริง smoke มันก็คงจะร้อนนะมั้งน่าจะใช่นะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นนะครับผมนั่นแหละครับก็จะประมาณนี้นะครับใน gameplay เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าในบางจังหวะเนี่ยคือด้วย thermal ช่วยล้วนๆเลยนะครับถ้าเป็น scope ปกติอ่ะบางทีผมอาจจะมองไม่เห็นไปแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นกล้องทั้งสามตัวเลยนะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าในจังหวะต่างๆรวมถึงการโดน smoke เนี่ยว่าเออมันแย่ขนาดไหนมันเอาไปเล่นได้ไหมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับให้เพื่อนๆที่กำลังจะแต่งปืนแบบใช้กล้อง thermal เนี่ยได้ดูกันเนาะว่ามันดีมันแย่ยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเออขอเสริมนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ถนัด thermal จริงๆเนาะผมแนะนำนะครับว่าควรมีติด loadout ไว้สักอันนึงนะครับสักบิวนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเวลาที่เราเจอด่านที่มันมองยากๆเนี่ยเราจะได้เอา thermal เนี่ยมาใช้ได้นะครับมันจะได้เปรียบมากๆเลยนะทุกคนเพราะบางด่านเนี่ยด่านมันจะขาวๆมองยากๆใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ scope ปกติด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเปรียบนะครับลองใช้ thermal ดูนะครับแล้วเป็นยังไงมาบอกผมด้วยนะ
Attention, Objective Bravo is now under enemy control. Be advised of Sector Echo. Five percent of our objectives. Objective Bravo is captured by enemy forces. Objective Alpha is captured by enemy forces.
Man down! Need backup! Ready to detonate!
We've taken Sector Bravo. Sector Echo is occupied by enemy forces.
Enemy in the sights!
Be advised, the enemy has taken Sector Delta.
Go, go! Let's go! Man down! Man down!
Enemy has taken objective Alpha. Hold this sector.
Hostiles detected!
Form your defense in the next position. Enemy has taken deployed. Enemy has taken objective Bravo two. Objective Bravo two has been captured by the enemy. Attacking objective Bravo one.
Someone got shot!
Enemy forces are dwindling. Strategic beacon deployed.
ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวกล้อง thermal ทั้ง สาม ตัวนะ ส่วนตัวนะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีข้อดีของมันในบางจังหวะนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ถนัดเท่านั้นเองนะครับ ก็พอยิงได้ แต่สำหรับ snipe เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันดีแหละ ทุกคนจะเห็นได้ว่าพอผมไปเล่นด่าน Ascent เนาะ มันก็ยิงได้หลายตัวเลยในระยะไกลๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเล่น scope แบบปกติไม่ใช่ thermal ใช่ไหมครับ ผมมองศัตรูยากมากเลยนะ ในด่าน Ascent น่ะ เพราะว่าเขาจะนอนหมอบใช่ไหมครับ ริมชายหาดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราโดนยิงมาจากไกลๆเราเฮ้ยตรงไหนวะตรงไหนวะเพราะมันก็สีมันไม่ค่อยต่างกันมากครับ บางทีศัตรูนอนปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะทำให้เราแยกศัตรูได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ยิ่งศัตรูที่เล่นเป็นงูเนี่ยเออนอนยิงเนียนๆเนี่ยโอ้โหชอบเลยครับ scope ตัวนี้นะ สบายเลยนะครับ เป้าหมายนิ่งๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆออกมาอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย